มาเนาะจ้า รัฐบาลไทย ปู่ซุ่มเงียบ อาจารย์เต๋า น้าอ้วน ของแท้แน่นอน เห็นก่อนได้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน ต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะ กลับมาพ้อกับแอดมิน ในวันอาทิตย์ที่ 18 กุมภาพันธ์เนาะจ้ะ เป็นจั่งใดน้องวดที่ผ่านมา 16 กุมภาพันธ์ มีผู้ใดโชคดีกันแน่บ่ คันผู้ใดโชคดี แอดมินก็ขอแสดงความยินดีนำเด้อจ้า สำหรับมื้อนี้แอดมินก็สิมีแนวทางรัฐบาลงวดใหม่เนาะจ้ะ รัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2566 เอามาแบ่งปันพี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้ะ เพื่อที่พี่น้องสิได้ไปหา lottery ติดเอาไว้กันเนาะจ้ะ สำหรับชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางของปู่ซุ่มเงียบ อาจารย์เต๋า ตบท้ายด้วยแนวทางของน้าอ้วนเด้อพี่น้องเด้อ ซึ่งก็จะมีทั้งชุดเก่าแล้วก็ชุดใหม่ เอามาเทียบให้พี่น้องได้เบิ่งกัน เพื่อที่พี่น้องสิได้ติดตามกันได้อย่างถูกต้องเนาะจ้ะ ก่อนไปรับชมรับฟัง แอดมินก็ขอกำลังแฮงใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องก็สิได้รับชมคลิปใหม่ๆ ส่วนแอดมินก็สิได้มีกำลังแฮงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลา เฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้อง เริ่มต้นกันที่แนวทางของปู่ซุ่มเงียบกันก่อนเลยจ้ะ ซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมา 16 กุมภาพันธ์ เพิ่นก็ให้เข้าเลขท้าย 2 ตัวบนเนาะจ้ะ ตรงๆเลยนั่นก็คือ 17 จ้ะ เฮากลับมาเบิ่งต่องวดที่ 1 มีนาคม 2566 กันต่อเลย ซึ่งแนวทางปู่ซุ่มเงียบเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วพี่น้อง ซึ่งงวดนี้เพิ่นก็มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์นะพี่น้องว่าวิ่งบนล่างเนาะจ้ะ 3 มาล้านเปอร์เซ็นต์เนาะจ้ะพี่น้อง งวดนี้ล่าง 3 มาล้านเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเพิ่นก็ให้วิ่งทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้ะ หลัก 3 เลขติดก็คือหลัก 4 หลัก 1 แล้วก็หลัก 7 เม็ดเดียวเพิ่นให้ 374 เด้อพี่น้องเด้อ เม็ดเดียว 374 ต่อด้วยตัวรอง 573 เด้อพี่น้องเด้อ ตัวรอง 573 ต่อด้วยแนวทางชุด 2 ตัวบนล่าง เพิ่นก็ให้ไปที่ 37 34 53 57 และ 47 วงให้ชุด 2 ตัวเน้นๆก็คือ 57 และ 47 3 ตัวเม็ดเดียว 374 วิ่ง 3 มาล้านเปอร์เซ็นต์ แนวทางปู่ซุ่มเงียบ มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของอาจารย์เต๋ากันต่อเลยจ้ะ ซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมา 16 กุมภาพันธ์ เพิ่นก็ให้เข้า 2 ตัวล่าง ตรงๆเนาะจ้ะ นั่นก็คือ 80 แนวทางของอาจารย์เต๋า เฮากลับมาเบิ่งต่อกันที่ 1 มีนาคม 2566 กันต่อเลยจ้ะ ซึ่งเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้ว ซึ่งก็เป็นของแท้ 100% จ้ะ ซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้ วิ่งบนที่หลักศูนย์พี่น้องเด้อแนวทาง2ตัวบนเด่นหลักศูนย์เนาะจ้ะชุด3ตัวบนที่ให้ก็คือ630 530 580และ650จ้ะเน้นชุด3ตัวก็คือ630และ580จ้าต่อด้วยชุด2ตัวก็มี30 50และ80เด้อพี่น้องเด้อแนวทางของอาจารย์เต๋าก็อย่าลืมขึ้นเหนือล่องใต้น้ำเด้อพี่น้องเด้อรัฐบาลไทยอาจารย์เต๋าของแท้ 100% 630 530 580และ650เน้น580และ630ชุด2โตเน้น30และ50นะพี่น้องเด้อเห็นแล้วก็ฝากไปหาจัด lottery ติดกันเอาไว้เด้อจ้า มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของน้าอ้วนเนาะจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้เขาชุดตัดเน้นเนาะจ้ะ16 กุมภาพันธ์เพิ่นให้เขาเลขท้าย2ตัวล่างตรงๆนั่นก็คือ80เฮาก็มาเบิ่งต่อกันที่1มีนาคม2566กันต่อเลยจ้ะซึ่งเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วชุด2ตัวก็ได้แก่59 58 57 56 60 69 68และ67จ้ะชุด2ตัวที่เน้นให้ก็คือ59 58 60และ69เด้อพี่น้องเด้อต่อด้วยชุด3ตัวเพิ่นก็ให้ไปที่059 658และ460แนวทางของน้าอ้วน มาเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดนะจ๊ะซึ่งชุดนี้ก็เป็นชุดตัดเน้นให้แล้วนะพี่น้องชุดตัดเน้นๆของน้าอ้วนเนาะจ๊ะรัฐบาลไทย1มีนาคม2566ซึ่งเพิ่นก็ให้ไปที่059และ460นะพี่น้องเด้อ059และ460ต่อด้วยชุด2โตตัดให้แล้วก็คือ5995 6006นะพี่น้องเด้อ5995 6006 06แนวทางของน้าอ้วนแคปไปเบิงจดไปเบิงเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าจะเป็นแนวทางของปู่ซุ่มเงียบอาจารย์เต๋าแล้วก็น้าอ้วนเนาะจ้ะทุกแนวทางก็ให้ตัวเลขเขาทุกสำนักเลยพี่น้อง ก็แคปไปเบิงจดไปเบิงเด้อพี่น้องเด้อมักไผสอบไผก็จัดไปเด้อจ้ะ เอาไว้เปรียบ เอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อแอดมินรวบรวมมาให้เบิ่งแล้วพี่น้องก็เก็บไปพินิจพิจารณากันเด้อจ้ะ ปู่ซุ่มเงียบอาจารย์เต๋าแล้วก็น้าอ้วนห้ามพลาดตามต่อกันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสักผู้สักคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูล อย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนัน หรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้ะซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถือแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุขสุขคนโชคดีแห้งๆปังๆมันๆกันทุกคนเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไว้ซ้ำนี้ก่อนนะจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า